สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ ลงลงเสลงที่ลงและลึกก็ มันวันนี้หัวแตกหัวแตกมีตัวด้านบนแล้วก็หัวแตกไป แล้วก็เคลี้ยงระเบิดไปเอ้าลงล่างเฉยเลย จังหวะนี้ต้องเอา เอ็ม ห้าร้อยไปซ้ำแล้ว ซ้ำซ้ำซ้ำขี้เกียจซ้ำปืนอื่น มีใครใช่ไหมเฮ้ยมาจากไหนอ่ะ ไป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 หัวแตกภายในพริบตา อุ๊บล้ม ซ้ำได้ไหมจะซ้ำได้ไหมอ้าวซ้ำไม่ได้ ไอ้มีตัวกำลังไปชุบแล้วมีตัวกำลังไปชุบมีตัวกำลังไปชุบตายไหมเออตายหมดตี้ ไปชุบไปชุบ เป่งเป่งหัวแตก ซ้ำเบงตาย ได้ห้าคิวแล้ว ชนชนชนตอนนี้มันชุบอยู่ที่ตรงนี้ ยิงโอ้โหล้มล้มตาตายมันชุบทัน
ตาย
เมื่อกี้เหมือนเห็นคนโดนหนามทิ่มตายอ่ะ โอ้ย
น้องระวัง
ใครมันยิงเลยวะ
หลัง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 เข้า
ให้เม็ดเดียว
ให้เม็ดเดียวพอ
ให้เม็ดเดียว เม็ดเดียวกี่สิบตัว ไอ้บอลใหม่ไอ้บอลเต็มเลยนะ ไหนไอ้บอลเต็มเลย
อัพชิปแป๊บ
ใครไม่โยนระเบิดเฟสน่ะ
พี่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 โยนโยนระเบิดทิ้งโอ้โห
โอ้พี่โยนไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
เหรียญตั้งสองพัน
ผมมีสี่พันอ่ะสี่พันเก้าอ่ะโอ้โห
รวยไป
พี่พี่รถมันขับเอง ไปด้วย พี่กุมารเข้าสิงแล้ว
ฮะ อะไรน่ะ
รถมันในนั้นรถมันขับเอง
เหรอ ต้องยิงรถพังอะไรนะ
แป๊บนึงอย่าหาคนจับขับชนก่อน ถ้าตอน
เสียงหายอ่ะต้องหาหูฟังมาใส่แล้ว
อืม จะจบเล่นอ่ะไม่ต้องใส่อ่ะ
เสียงหายอีกแหละ
อันนี้ไม่พูดนะอันนี้ไม่พูดนี่เสียงหายอ่ะ เฮ้ย กระทะกระทะทองแดง ได้ยินเสียงกระทะทองแดง
ไม่เจอคนเลย โอ้ไม่ตายบ้านแอลน้องบ้านเขียว
หน้าผมอ่ะ
บ้านเขียวบ้านเขียว
หน้าผมก็มี
อุ้ยมันยิงเฉียว
บ้านเอวอ่ะหน้าผมเลย
บ้านไม้
มันไหนแล้ว
ตายแล้วเหรอ
ไม่รู้อ่ะ ถ้าบ้านไม้ไม่มีอ่ะ
ได้ไหมได้ไหม บ้านแอลนั่นไง
ล้มล้มล้ม
เอสวย
เอ้ยพี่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 
โอ้ยหมวกแตก
เฮ้ย จะชุบชุบไหม
โอ้ย
ซ้ำ
สองแปดนัดด้วย
ซ้ำ ตังมีห้าพันโทษที ห้าพันสอง
ชุบสบายเลยนี่
เออ
Jangan memakai bodoh.
มีศพให้พี่เก็บไปนะ อุ้ยใคร
พี่ลงไปหน่อยลงที่หินอ่ะไม่ ล้มอ่ะ
วงบีบวงวงบีบแหละ
พี่ที่หินล้มอ่ะ ที่หินล้มที่หินล้ม หินไอ้บอลอ่ะ หน้าผมอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บ
Gimana bang?
นู่นจัดการมาน้องเดี๋ยวไปวัน
ใครยิงวะ
เอ้ยมันเอา มันยิงพี่เช่เลย เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยเราเล่นเลย
เฮ้ยแม่งมาอย่างไรวะ กำลังยิงเลย
ดับฝันแล้วน่ะ
ไอ้บ้าเอ้ย
เจอดับฝันเลยน่ะ
กำลัง